สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่คิดอย่างมีวิจารณญาณและพูดว่าเจ้าไม่กลัวหรือที่ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส และข้าเจ้าร่วมกับจักรพรรดิคนอื่นๆ ถังซานส่ายหัวและพูดว่าไม่หรอกท่านจะไม่ทำแบบนี้มีเพียงคนบ้าเท่านั้นที่จะทำอย่างนั้นท่านเกี่ยวข้องกับเสี่ยวเหมยและเธอคือบุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับข้าข้าได้สาบานด้วยเลือดเพื่อเธอและข้าถูกลิขิตให้ปกป้องเธอไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความสำเร็จที่เราบรรลุได้ในอนาคตจะไม่เป็นอันตรายต่อท่านท่านไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อข้าและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าทะลุระดับเหนือจักรพรรดิได้จริงๆท่านจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในมิติแห่งนี้อีกการเติบโตของเราจะไม่เป็นอันตรายต่อท่านในฐานะเผ่าพันธุ์พยัคฆ์ขาวที่กลายพันธุ์ท่านไม่มีสมาชิกครอบครัวที่แท้จริงในมิติแห่งนี้ลูกหลานและญาติเพียงคนเดียวคือป้าจูจินและเสี่ยวเหมยพวกเขาคืออนาคตของท่านทั้งหมด และข้าก็จะพาพวกเขาไปด้วยออกจากมิติแห่งนี้ไปด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราไปยังโลกอื่นดังนั้นข้าเชื่อว่าท่านจะต้องไม่ทำอะไรกับเราและจะไม่เป็นอันตรายต่อเราอย่างแน่นอนจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเจ้ารู้ไหมสิ่งที่ข้าเป็นกังวลมากที่สุดหลังจากที่เจ้าจากไปคือความรู้สึกที่ข้ากลัวมากกลัวยิ่งกว่าผู้ชายคนนั้นจิ้งจอกสวรรค์เสียอีกข้ายังเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมจิ้งจอกสวรรค์ถึงกลัวพวกเจ้าเขาบอกว่าถึงแม้มนุษย์จะอ่อนแอแต่พวกเขาก็มีความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อพูดมาถึงจุดนี้เขาก็หยุดชั่วคราวจากนั้นไม่นานเขาก็พูดต่อว่าเอาละตกลงข้าเชื่อใจเจ้าแล้วข้าจะไม่ทำอะไรแย่ๆกับเจ้าอย่างน้อยเจ้าก็จะปลอดภัยเมื่อเจ้าอยู่กับข้า ถังซานแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเมื่อได้รับการเห็นด้วยจากจักรพรรดิแล้วเขาจะปลอดภัยมากขึ้นก่อนที่เขาจะไปถึงระดับของจักรพรรดิ ขอบคุณมากสำหรับการยอมรับของท่านท่านจะไม่เสียใจในอนาคตและท่านจะมีความสุขกับการตัดสินใจในวันนี้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหัวเราะและพูดว่า เจ้าดูมั่นใจมากแต่ทว่าข้าถือได้ว่าข้าเชื่อใจเจ้าไปแล้วตอนนี้จักรพรรดิปีศาจคิดตันเป็นยังไงบ้างเธอสบายดีหากเธออยู่กับข้าเธอจะได้รับผลกระทบจากพลังของข้าโดยเฉพาะอิทธิพลของสายเลือดระดับสุดยอดและจะเติบโตไปพร้อมกับข้าอย่างแน่นอนแม้ว่าในตอนนั้นที่ข้าเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าเธอจะสามารถแยกจากข้าได้อย่างสบายแต่เธอยังคงตัดสินใจที่จะอยู่กับข้าและเป็นสหายของข้าเธอมีความมั่นใจในตัวของข้ามากกว่าที่ท่านมั่นใจ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหรี่ตาลงแล้วพูดว่าเมื่อชีวิตของข้าใกล้จะจบลงข้าสามารถทำสิ่งนี้ได้หรือไม่ ถังซานกล่าวว่าตามทฤษฎีแล้วเป็นไปได้แต่ข้าคิดว่าท่านยังคงมีชีวิตอยู่อีกยืนยาวดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลกับปัญหานี้เป็นเวลาอย่างน้อย100ปี จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดขึ้นว่า100ปีมันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นดูเจ้าสิข้าคิดว่าเจ้าน่าจะออกจากมิตินี้ไปภายใน100ปีใช่หรือไม่ถังซานกล่าวว่า ข้าไม่ใช้เวลานานขนาดนั้นแต่มันยากที่จะบอกว่าใช้เวลานานแค่ไหนข้าคิดว่าใช้เวลาไม่ถึง100ปี ขณะเดียวกันท่านก็จากไปได้วิธีการฝึกฝนของข้าค่อนข้างแปลกทุกครั้งที่ข้าก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นข้าก็สามารถรวมความสามารถอีกอย่างหนึ่งได้ซึ่งเทียบเท่ากับการมีตำแหน่งพิเศษในร่างกายของข้า ข้าจะจองที่ว่างไว้สำหรับท่านมันไม่มีปัญหาด้วยความสามารถของข้าและความสามารถของคิตตันมันควรจะสามารถช่วยให้ท่านกลายเป็นผนึกของสายเลือดของข้าและเกิดใหม่ได้ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเป็นประกาย หากเป็นกรณีนี้ความร่วมมือระหว่างเขาและถังซานจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนี่เท่ากับการให้หลักประกันชีวิตเพิ่มเติมแก่เขาจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแตกต่างจากจักรพรรดิปีศาจคิตตันความสามารถของจักรพรรดิปีศาจคิตตันคือการเลียนแบบแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจคิตตันเกิดใหม่ได้อย่างไรแต่ก็ไม่สามารถแยกออกจากความสามารถของเธอในการเลียนแบบได้อย่างแน่นอนเจ้ายังมีความสามารถในด้านนี้อยู่หรือไม่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวถามด้วยความไม่น่าเชื่อถังซานกล่าวว่ามันควรจะเป็นไปได้และยิ่งระดับพลังยุทธของข้าสูงเท่าไรข้าก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นแต่ทว่าข้าขอรบกวนท่านด้วยเรื่องหนึ่งได้ไหมจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าพูดมาได้ถังซานพูดขึ้นว่าได้โปรดช่วยข้าค้นหามนุษย์ที่ตายอย่างธรรมชาติมาไม่ถึง12ชั่วโมงมันดีกว่าที่จะมีอายุที่น้อย จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวถามอย่างสุภาพว่า เจ้าต้องการศพงั้นเหรอ ถังซานพูดว่าใช่แล้วจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าจะใช้มันทำอะไร ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มข้าอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างและนี่คือสิ่งที่ข้าสัญญากับเสี่ยวเหมยว่าจะต้องทำ ข้าจะบอกท่าน ข้าต้องการที่จะฟื้นคืนชีพราชาปีศาจนกยูงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วแต่ข้าก็เก็บแสงแห่งจิตสำนึกของเขาไว้ชั่วคราวและตอนนี้ข้าได้กลายเป็นระดับเทพแล้วข้าควรจะสามารถช่วยให้เขาฟื้นคืนชีพได้ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวมองดูถังซานด้วยความตกใจในสายตาของเขา เขาไม่สามารถระงับความปรารถนาของเขาได้ ร่างกายมนุษย์จำเป็นต้องใช้ในการฟื้นคืนชีพหรือไม่ ถังซานกล่าวว่าแน่นอนว่าเผ่าพันธุ์อื่นก็สามารถทำได้ แต่ทว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์แตกต่างจากสายพันธุ์อื่น มนุษย์มีความเข้ากันได้ทางกายภาพมากกว่า มีอัตราความสำเร็จสูง และมีแนวโน้มที่จะล้มเหลวน้อยกว่า ในการปฏิเสธร่างกายต้องการคือร่างที่อายุยังน้อยและตายตามธรรมชาติในระยะเวลาหนึ่ง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่เรื่องยาก แม้ว่าจะไม่มีมนุษย์ธรรมดาในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส แต่ก็มีมากมายในเมืองพยัคฆ์ขาว ข้าจะไปค้นหาให้เจ้าที่เมืองพยัคฆ์ขาว ข้าอยากจะเห็นการกำเนิดของปาฏิหาริย์นี้จริงๆ ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าเอาล่ะตกลง ข้ายังคงต้องเตรียมการบางอย่าง เพื่อฟื้นคืนชีพราชาปีศาจนกยุงณสถานที่ที่เสี่ยวเหมยฝึกฝน ตกลง หากเจ้าต้องการอะไรเพียงบอกข้า จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัว ตอนนี้เมื่อเขาตัดสินใจร่วมมือกับถังซาน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็ละทิ้งการป้องกันของเขาโดยสิ้นเชิง ชายหนุ่มคนนี้สร้างปาฏิหาริย์มากมายเกินไป และเขาก็อยากเห็นปาฏิหาริย์อื่นที่ถังซานสามารถสร้างได้ เมื่อถังซานมาที่ห้องฝึกฝน เหมยกงจือก็กำลังนั่งสมาธิ ถังซานไม่ได้ปลุกเธอ ในห้องฝึกฝนนี้มีขนาดใหญ่มาก ถังซานนั่งขัดสมาธิในอีกด้านหนึ่งจากนั้น ใช้นิ้วแกะสลักวงเวทบนพื้น หลังจากการฝึกฝนของเขามาถึงระดับเทพ เขาไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุภายนอกเพื่อแกะสลักวงเวท เขาสามารถสร้างมันด้วยพลังงานของเขาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผนึกต่างๆ และพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดของกำลังภายในเฉียนเทียน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาร่างที่เหมาะสมสำหรับถังซานในเมืองพยัคฆ์ขาวแล้ว การทำสมาธิของเหมยกงเจอใช้เวลาไม่นานเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็สัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของถังซานทันที เธอหันศีรษะและถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นเขา ถังซาน เธอเรียกออกมาเบาๆ ร่างของถังซานกระพริบและเขาก็เคลื่อนย้ายโดยตรงไปยังเหมยกงเจอและกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ไม่ต้องกังวล ข้ากลับมาแล้ว ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าในช่วงเวลาต่อๆไป และมันจะเป็นเช่นนั้นในอนาคต ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปไหนอีก แค่อยู่เคียงข้างเจ้าเท่านั้นที่ข้ารู้สึกสบายใจ เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆ และพิงเขาในอ้อมแขนของเขา เธอพูดขึ้นว่าข้าก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วที่นั่นเป็นยังไงบ้างที่เผ่าพันธุ์มนุษย์มารวมตัวกัน ถังซานถอนหายใจและบอกเหมยกงเจอถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ เมื่อเหมยกงเจอได้ยินว่าคนแก่คนอ่อนแอคนป่วย และผู้พิการมากกว่า 4,000 คน ได้สละชีวิตโดยสมัครใจ เขาก็อดไม่ได้ที่จะมีน้ำตาหลั่งไหล พวกเขาจะต้องไม่ตายเปล่าๆถังซานพูดเบาๆและเหมยกงจือก็ได้ยินความมุ่งมั่นในน้ำเสียงของเขา อย่าเศร้าไปเลยข้ามีข่าวดีจะบอกถังซานพูด มีข่าวดีอะไรเหมยกงจือเงยหน้าขึ้นมองถังซาน ถังซานเช็ดน้ำตาบนใบหน้าของเธอแล้วพูดว่า ข้าจะชุบชีวิตของราชาปีศาจนกยุง เหมยกงจือตกใจและถามว่า เจ้าแน่ใจงั้นเหรอ ถังซานพยักหน้าแล้วพูดว่าสำหรับข้าข้าแน่ใจแต่ข้าอยากจะถามเจ้าว่าเจ้าพร้อมหรือยังจิตใจของเจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม เหมยกงจือรู้อยู่แล้วว่าราชาปีศาจนกยุงไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดของเธอและยังใช้เธอด้วยซ้ำถังซานกังวลว่าเธอไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับราชาปีศาจนกยุงอย่างไร เหมยกงจือถอนหายใจแล้วพูดว่าไม่ว่าเจ้าจะพูดอย่างไรเขาก็เลี้ยงดูข้ามาที่เขาได้พูดถ้าไม่มีเขาข้าคงตายตั้งแต่เกิดดังคำกล่าวที่ว่าเกิดดีกว่าตายเขาก็เลี้ยงดูข้าให้เติบใหญ่และสอนให้ข้าเป็นคนดีข้าก็จะปฏิบัติต่อเขาเหมือนพ่อของข้าตราบใดที่เขากลับมาควบคุมเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงหลังจากฟื้นคืนชีพของเขาแล้วแม้ว่าเขาจะไม่เอื้ออำนวยต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ข้าก็ยังคงนับถือเขาในฐานะพ่อ ถังซานสัมผัสผมยาวของเธอและพูดด้วยรอยยิ้มใครบอกว่าเขาจะควบคุมเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงอีกครั้งตอนนั้นเขาเคยช่วยพวกเจ้าแต่ก็เช่นกันเขาได้วางแผนต่อต้านพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิดของเจ้าและแม้กระทั่งเจ้าด้วยหลังจากที่ใช้ภรรยาของข้าแล้วไม่มีปัญหาในการฟื้นคืนชีพของเขาแต่หลังจากฟื้นคืนชีพเขาจะไม่ใช่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไปเหมยกงจือตกตะลึงและพูดขึ้นว่า ใครเป็นภรรยาของเจ้า จากนั้นถังซานก็ยิ้มและพูดว่าไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะหนีข้าได้หรือไม่มันเป็นไปไม่ได้ข้าจะต้องได้ยินเจ้าเรียกข้าว่าพี่ชายสามไปตลอดชีวิตพี่ชายสามอะไรในชีวิตนี้เจ้าอายุน้อยกว่าข้าดังนั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวถังข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวถังไปตลอดได้ยินไหม เหมยกงจือพูดอย่างตราการตา เอาละตกลงตกลงเสี่ยวถังก็เสี่ยวถัง เมื่อมองดูท่าทางน่ารักของเธอถังซานก็อดไม่ได้ที่จะจูบใบหน้าของเธออย่างรวดเร็ว เจ้าจะฟื้นคืนชีพพ่อของข้าได้อย่างไร เหมยกงจือถามพร้อมกับดันหน้าอกของเขาถังซานกล่าวว่าข้าวางแผนที่จะใช้ร่างกายมนุษย์เพื่อทำให้เขาฟื้นคืนชีพ เหตุผลหลักก็คือร่างกายมนุษย์ค่อนข้างเข้ากันได้กับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขามากกว่า แม้ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะสามารถทำได้แต่เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงของเจ้ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นสำหรับเขาในการฟื้นคืนชีพด้วยร่างกายมนุษย์ก็จะเป็นเรื่องง่ายกว่าและหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพเขาก็จะเป็นมนุษย์เหมยกงจือถามด้วยความประหลาดใจ ท่านอยากจะให้พ่อของข้ากลายเป็นมนุษย์งั้นเหรอ ถังซานยิ้มแล้วพูดว่าข้าต้องยอมรับว่าเขาฉลาดมาก เขามีกลยุทธ์และมีความอดทน ข้าชื่นชมในความสามารถของเขาที่คนอื่นทำไม่ได้ และมันน่าเสียดายถ้าเขาตายไป หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพ เขาจะเป็นมนุษย์ดังนั้น เขาจะเข้าข้างมนุษย์โดยธรรมชาติ ควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง เจ้าคิดว่าเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะไม่ชอบเขา ในฐานะอัตลักษณ์มนุษย์งั้นเหรอ เหมยกงจือส่ายหัวและพูดว่าไม่แน่นอน ถังซานยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นถูกต้อง ด้วยการรับประกันของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าพันธุ์นกยูงและเผ่าพันธุ์มนุษย์จะใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างแน่นอนด้วยวิธีนี้ เราจึงสามารถมั่นใจได้ว่าเมืองคีรีจะเป็นมิตรกับมนุษย์เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด เหมยกงจือมองไปที่ถังซานและถอนหายใจ เจ้านี่ก็เป็นคนฉลาดมากจริงๆ ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ มนุษยชาติอ่อนแอเกินไปและรากฐานของพวกเขาก็แย่มาก ข้าจะต้องใช้วิธีต่างๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมให้มนุษยชาติด้วยวิธีนี้ เมื่อเราจากไปในอนาคต เราก็สามารถทิ้งมรดกไว้ให้กับมนุษยชาติได้เช่นกัน นี่คือรากฐานของการเติบโต เหมยกงจือกล่าวว่าเราต้องออกจากมิติแห่งนี้ในอนาคตงั้นเหรอ เราจะไปที่บ้านของเจ้าใช่ไหม ถังซานพยักหน้าเบาๆและพูดว่าตอนนี้เจ้าอาจจะไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เมื่อการฝึกฝนของเจ้าดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่เจ้าได้เป็นจักรพรรดิในอนาคต ความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนของเจ้าจะค่อยๆฟื้นตัว ซึ่งตรงกับความทรงจำของชีวิตนี้ เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะคิดถึงบ้านและลูกๆของเราอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเขาพูดว่าลูกของเรา เหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงอีกครั้ง แต่ข้าไม่ใช่อย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป พวกเขาจะยอมรับข้าไหม ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มแน่นอนพวกเขาจะยอมรับยิ่งกว่านั้น สิ่งที่เจ้าไม่รู้ก็คือเจ้ากำลังเป็นเหมือนเจ้าในชาติที่แล้วมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วครั้งหนึ่งเจ้าก็เคยเป็นราชาแห่งเทพถึงครึ่งหนึ่ง เมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตทั้งสองของเจ้าก็จะค่อยๆรวมเข้าด้วยกัน เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆ จับมือของเขาแล้วพูดว่า ขอบคุณที่มาหาข้า ถังซานกล่าวว่าข้าจะฝึกฝนให้หนัก เพื่อที่จะไม่ให้มีชาติหน้า เหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและถามว่า ชาติหน้าเจ้าไม่ต้องการข้างั้นเหรอ ถังซานส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าบอกว่าข้าอยากจะมีชีวิตอยู่ในชีวิตนี้ชีวิตเดียว ยึดมั่นไว้และในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องทำให้เราเป็นอมตะและอยู่ร่วมกับจักรวาลในชีวิตนี้อย่างแท้จริง ในฐานะอดีตราชาเทพ ผู้ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดที่เขาต้องเผชิญ ไม่ใช่จักรพรรดิของมิตินี้ บุคคลนั้นไม่ใช่เจ้าแห่งมิตินี้ แต่เป็นกฎของจักรวาล หากกฎของจักรวาลไม่อนุญาตให้อาณาจักรพระเจ้าแข็งแกร่งเกินไป เหมยกงจือจะกลับชาติมาเกิดได้อย่างไร แต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะต่อสู้กับกฎของจักรวาล แม้ว่าอาณาจักรพระเจ้าจะมีวงเวียนใหญ่ก็ตาม เทพเจ้าที่ประกอบด้วยราชาเทพหลายองค์ มันก็ยังเล็กอยู่เมื่อเผชิญกับกฎแห่งจักรวาล ถังซานได้เตรียมการบางอย่างไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะเขายังจำเป็นต้องได้รับความสามารถที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และดาวฟาวหรันก็จะเป็นหนึ่งในการเตรียมตัวของเขาในอนาคต
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ